ค่ะ วันนี้นะคะจะพามารู้จักวิธีการลดน้ำหนักแบบ low carb diet นะคะ ซึ่งจะพูดถึงการลดน้ำหนักแบบ low carb ชนิดที่ไม่เจาะจงนะคะ ไม่เจาะจงก็คือไม่ได้ fix นะคะ ว่าจะเป็นแบบคีโต แบบ low carb high fat แบบ paleo แบบแอตกินแบบเมดิเตอร์เรเนียน อันนี้คือเป็น low carb เฉพาะผู้เริ่มต้นนะคะ ซึ่งเป็น low carb ที่ ไม่ซีเรียสไม่เครียดและก็เริ่มต้นกันง่ายนะคะ low carb diet นะคะ สามารถที่จะกินอะไรได้บ้างนะคะ และกินอะไรไม่ได้บ้าง สิ่งที่กินได้นะคะ ก็คือเนื้อสัตว์ค่ะ โดยเฉพาะเราจะเน้นเป็น โปรตีนจากเนื้อสัตว์ที่ได้จากปลาไข่นะคะ หรือโปรตีนจากพืชที่ได้จากถั่วเมล็ดธัญพืช เต้าหู้พวกนี้นะคะ และพืชผักบางชนิดนะคะ พืชผักที่ไม่ให้คาร์โบไฮเดรตสูงนะคะ เมล็ดพืช เมล็ดธัญพืชนะคะ ข้าวไม่ขัดสีนะคะ แป้ง ชนิดที่เป็นแป้งโฮลวีตเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะทานประมาณนี้นะคะ โดยที่คาร์โบไฮเดรตที่ทานนะคะ ก็จะมี3เลเวลนะคะ 3เลเวลเนี่ยขึ้นกับ ความ strict นะคะ แล้วก็การออกกำลังกายของแต่ละคนด้วยว่าอยากให้น้ำหนักลดเร็วขนาดไหน หรืออยากให้น้ำหนัก ลดเป็นไปแบบช้าๆ หรือคุณเป็นคนออกกำลังกายแบบเยอะนะคะ ก็ low carb ก็จะมามุ่งเน้นเกี่ยวกับปริมาณ carb ที่ได้รับนะคะสำหรับโปรตีนอ่ะจะกินได้ไม่จำกัดเลยนะคะ แล้วก็กินไม่ควรต่ำกว่า 1.5 กรัมต่อกิโลต่อวันนะคะอ่ะคาร์โบไฮเดรตนะคะจะมี3เวลนะ เวลที่1นะคะก็คือประมาณ น้อยกว่า 50 กรัมนะคะ หรือประมาณ 50 กรัมต่อวันนะคะ อันนี้สำหรับคนที่อยากลดแบบ อุกฤษนะ <laughs> ลดแบบ intensive เลยนะคะ เข้มข้นนะคะ ประมาณนี้นะ ก็จะต้อง กินคาร์โบไฮเดรตไม่เกิน 50 กรัมต่อวันนะคะ และคาร์โบไฮเดรตต้องได้รับจาก ผักหรือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เท่านั้นนะและแบบที่2นะคะ ก็คือสามารถรับประทานคาร์โบไฮเดรตได้ 50-100 กรัมต่อวันเนาะ โดย 50-100 กรัมเนี่ย ก็จะเน้นเป็น แป้งจากธัญพืชไม่ขัดสีนะคะ ข้าวกล้อง ขนมปังโฮลวีตเนาะ อาจจะมีเมล็ดธัญพืชนะคะ ได้บางชนิด โดยคำนวณห้ามเกิน 100 กรัมต่อวันนะคะ สำหรับแบบที่2เนี่ย ก็จะสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่ได้รีบเนาะทานได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ ไม่ฝืนมากนะคะ ส่วนใหญ่อะถ้าเริ่มต้นก็จะแนะนำให้ทานคาร์โบไฮเดรตประมาณ 50-100 กรัมนะคะ โดยเริ่มเป็นแบบที่2 ที่3นะคะ อันเนี้ยจะเหมาะกับคนที่ออกกำลังกายหนักๆนะคะ ก็จะสามารถทานคาร์โบไฮเดรตในปริมาณจำกัดก็คือเพิ่มขึ้นมานิดนึง 100-150 กรัมต่อวันนะคะ โดยคาร์โบไฮเดรตอันนี้อาจจะสามารถได้จากพวก แป้งแล้วก็มันฝรั่งหรือข้าวโพดได้บ้างนะคะ แต่ก็ไม่สามารถทานได้ในปริมาณเยอะ เนาะก็จะมี3แบบนะคะให้เลือกกัน แล้วแต่ความเหมาะสมแล้วแต่บุคคลนะคะ แล้วแต่กิจกรรมด้วยสำหรับใครที่เป็นแนวเริ่มต้นนะคะ อย่างที่บอกก็แนะนำว่าให้ทานคาร์โบไฮเดรตประมาณ 100 กรัมต่อวันนะคะ เพื่อไม่ให้รู้สึกโหยหรือหิวมากเกินไปเนาะแล้วก็ทานเนื้อสัตว์ ให้เยอะๆนะคะ กับทานไข่ให้เยอะๆ อันนี้เลยนะคะสำหรับผู้เริ่มต้นที่จะกินโลคาร์บแบบไม่เจาะจงนะคะ และถ้าใครอยากรู้ รายละเอียดเกี่ยวกับโลคาร์บแบบเจาะจงนะคะ ก็ดูในคลิปถัดๆไปได้นะคะ ว่าโลคาร์บแบบเจาะจงมีอีกแบบเยอะนะคะ detail หลายแบบเนาะสำหรับวันนี้นะคะ หมอผึ้งขอบคุณนะคะที่ติดตามและสวัสดีค่ะ